สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันนะครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพูดถึงเรื่อง งาน งานประจำ กับงานอิสระ ข้อดีข้อแตกต่างมีอะไรบ้าง สำหรับงานประจำ ข้อดีก็คือ เรามีงานทำประจำทุกเดือน และไม่ต้องกลัว ว่าจะตกงาน แต่ก็มีบ้างกรณี ที่ ผู้จ้าง ไล่ออก อันนี้ ก็อยู่ที่ตัวของเราเองนะครับ ว่าจะทำงานนั้นได้ออกมาดีหรือเปล่า ถูกใจนายจ้างหรือเปล่า แต่ก็งานประจำ ก็เป็นงานที่ดี เป็นรายได้ที่มั่นคง และก็มีรายได้เข้าทุกเดือน แต่ข้อเสียของมันก็คือ เราต้องเอาเวลาของเรา ตั้งแต่เช้าเพื่อไปทำงาน และก็จนถึงเย็น กว่าจะได้เลิกงาน อ่า และก็ เราก็ต้อง ทำงานหนักทุกวัน ตั้งแต่เช้าถึงบ่าย จะไปไหนก็ ไม่ได้ไป จะไปไหนก็ต้องลางานเอา เป็นบางวันไป ส่วนงาน ประจำก็มีเพียงเท่านี้ และผมก็จะพูดต่อถึงเรื่อง งานอิสระหรือนายตัวเองนะครับทุกคน สำหรับงานอิสระหรือนายตัวเอง ก็มีหลายรูปแบบ แล้วแต่ทุกคนจะชอบ ขายของ นายหน้าอะไรสักอย่าง